โอเคสบายดีตอนนี้เรากำลังเก็บใบบักขามสิไปกินแจ่วบักพูเด้อ ท้องกระทงมาท้อง
ผมขึ้นเลย
เก็บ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 ใบขามก่อน
ขึ้นนะผม
สบีได้ ตอนนี้ เก็บใบบักขามได้เลย แล้วเก็บบักพริกได้แล้ว เด็กๆที่ชวนไปกินบักผูแต่ว่า สุดท้ายบ่มุมไปเก็บเองเนาะ เดี๋ยวตำให้พวกเขากินนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกินบักผูสิเป็นอะไร ไปสิปวนสิปวน ส่ำใด เนาะไปดูนำกันเด้อเดี๋ยวไปตำก่อน ไปบ่ทันได้เคยเห็น บักผูบ้านข้อยเดี๋ยวมาติดตามเบิ่ง โอ้ ทีมงานถ่ายกินแจ่วบักผูตอนนี้กำลังตำใบบักขามเนาะ ตอนนี้ ตำแจ่ว เรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาบักผูสมผสม
สบายดีตอนนี้เขาขี่มา
นี่ทีมงานเรา
กินแจ่วมะขามเนาะ
ที่
เนี่ยที่รถยกเราคือเด็กหนู
โอ้ยบอกแกงปลา
โอ้ย โอ้ย
แซ่บบ่เทาะ
อืออือ
คักบ่
อือ
ไป ไปตามหาบักผู พร้อมนะว่าไปตามหาบักผูพร้อมนะบ่ ขอเสียงขอเสียง พร้อมบ่ ไป
ตอนนี้
นี่ได้เห็นอยู่
ตัวไหน
นี่เด้หมองหูหำ
งุ้ยอ่ะกู
ที่ตั้งเครื่องกูเลยกูเลยรถ
เพื่อช่วงยังนี่
เอาว่าสักทีโต
เอาเจ้า เอาแซง อันนี้สหารแข็งไว้
บอสคนคนไหนบอกกัน
บอกว่าอย่าเห็นอยู่
แม่บอกกล้าหรอ คนกันที่นั้นน้อยแม่ อุ้ยแม่ค่ะ
เพราะคนละหน่วยใช่
ไม่ต้องไปแทะไปดิ ตอนนี้เรากำลัง มาหอดต้นมะพูเลย อันนี้ต้นมะพูเนาะเนี่ย เรากำลังเก็บหมากมันบีบเพื่อที่ผสมโอ้ยอย่าฟ้าที่
ไม่หอย
โอ้ตอนนี้ เฮามาเจอต้นมะพร้าวเลยทุกคนพูดป้า ทุกคน โอ้กำลังสุกพอดีเลยทุกคนพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บใส่นี่ก่อน
กูเบิดเกียก กูเกียก
โอ้ตอนนี้ฮะกำลัง ผสม บักผูใส่กับ
ไป
ยกขึ้นว่าบักผู เออนี่บักผู ธรรมศาสตร์เด้อ
ของเรามีกระซ้ำหนึ่ง
ธรรมศาสตร์เดี๋ยว เดี๋ยวบีบใส่เดี๋ยวผสมเลยกินว่าแซ่บ แซ่บนัว บ่กลัวไผ
<laughs>
ตอนนี้ผสมให้มันเข้ากันนะทุกคนเด้อระหว่างใบบักขามกับบักผู
อีห้าบอก
เดี๋ยวนะ
อีห้า อีห้า เต็มห่วงไว้วะ
นี่
อืม
เซ็บักบัวอยู่นี่
ดูผูบ่หลายปานใด
จักหน่อย เห็นกับ
เตรียมลุยกันเนาะทุกคน
โอ้ใช่แกะออกก็ดี
หาของมาบวงมาตักดิ
ซ้ำแกะออกนั่น
กินแบบวิธีบ้านๆเด้อทุกคนเด้อ
อืม
ที่ตีกินได้บ่
มันเบิดสื่อไม่ลุ่ม
ที่ตี
งอยงอ
ไม่ใช่ เสียบ
ใส่กระตุ้งคือเรา
เคยกินบ่ทุกคน ถือว่าสุดยอดได้เด้อ
นะใส่กระตุ้ง ใส่กระตุ้งเลยอ่านฟ้าฟ้าไป
อู้หากินยากเลยทุกคน
ดูดิ
อืม
จับเองก็จับเอง หาอยู่
พี่แม่
หาฝาอัดเอง
พี่เบอร์ มันมีใบบักขามหมูเป็นยังหรอ
เราบอกอะไร ป้าไว้
เรื่องทั้งเรียงก็ใส่
ป้าไว้ดู ป้าไว้ให้เขาดู
มันมีใบบักขามนำไหม กินไหมกินใบบักขาม
พวกลักษณะแสบ
อืม
ใช่แสบ โอ้มา วงสีเขียว สีเขียวสีเขียวติดติด
นี่เนาะ
แล้วก็ไฟ
กาบตาล
อร่อย
กุยกุย
อร่อยอร่อยอืมอืม
สุดยอด
มาแสบ
ลูกที่ไข่
อืม
ทุกคน
มือแดงครบน้ำไม่ถูก
วิถีชีวิตธรรมศาสตร์ทุกคน อืม ก็ไปบักขามอู้สุดยอด อืม
สู้เขา
ไปหรอ อยู่ก็ไกลๆอยู่เด้อ
เอ๊ะ
มันเก็บงานเขาด้วย จูจูจู
กูมันตันเบิดเลย
อ้าว
กู
วันเด้
พูดตันตัน
โมของกู
อืม
มาเก็บงานเขาเอง เขาใส่กูเขาไงวะ
กูยังหลาย
ตีกูเขาไงกูครับ
มึงขอกูหลายพวก โอ้ยกะคอสิ เป็นกันนะ พี่ต้นน้ำตาย
ตีกูขอให้ที่ว่าหวังหนึ่งตี กินหนังเรื่องทาเลยนะ
ไก่สิเป็นนี่น้องกะน้องกูขอไม่หวังหวัง
ตี
สุดยอดทุกคน บักผู วิถีชีวิตบ้านนอกตำใส่กับใบบักขาม ถึงหากินได้ยาก อืม น้ำของมันสินัวๆ นี่ทุกคนรสชาติสิ สิเป็นลักษณะนี้เนาะตำใส่กับใบบักขาม อืม ยิ่งกินเข้าไปยิ่งแซ่บยิ่งมันทุกคน อืม สีมันก็สิเป็นสีอมชมพู โอ้ รสชาติแซ่บ อืม อ่ะเปลี่ยนบรรยากาศ กินชมวิวไว้นำ
อืม
คักบ่
แซ่บแซ่บ
สุดยอดเนาะ อืม
ให้ตด
อืม นัวบ่
อืม
หวานกลมกล่อมเนาะ
อืมแซ่บ
อืมกับบรรยากาศสุดยอดหาใช้บ่ได้
กาเย็น
อืม
เพื่อนหัว
อืม
กับข้องเมื่อก่อน
เขินว่าหมากยังนี่
มาผู้ค่ะ คู่ข้าว
หมากภูข้าวข้าวเดียวเบิดเนาะ ข้าวเดียวเบิดเนาะ
บักผู้ข้าบ่หาใส่ก็ได้
อืม แซ่บบ่
ไปแล้ว
แล้ว
แซ่บ
แล้วอยู่บ่แซ่บครับ
อืม
หมอทองสีห้องหาย
อาดูอาบ
หมอทองสีห้องหาย อืม กูอย่างก็
อืม แซ่บบ่แซ่บบ่
เมื่อกูหาย
แซ่บ กูล้างมือดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
บอกว่ามึง
น้องลงให้ชัว
หลังจาก
มากินมากิน
กินน้ำ
ไปแล้ว
ก็มา กินต่อเกลี้ยง ดินชมธรรมชาติไปนำทุกคนบรรยากาศวิถีชีวิตบ้านดอน สุดยอดได้ทุกคนครับ
ไปแซ่บ แซ่บ พี่ข้าวพี่น้องโยนำเฮืองก็
งามนะทุกคน อ่ะจบคลิปประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวกลับก่อน <coughs> หลังจาก ไปกินบักพูแล้วก็อาบน้ำเนาะสุดยอดได้ทุกคนบรรยากาศ